สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมงบน้อยเกมมิ่งนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวฟรีเซอร์6ดาวกันนะฮะ ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนะครับผมก็เลย กะจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในด่านของนารูโตะนะ โอเค เราจะมาวางตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมเป็นทางตรงพอดี เดี๋ยวรอมัน enemy spawn ก่อน โอเคนะครับผมสำหรับ โกลเด้น ฟรีเซอร์ นะฮะจะใช้ราคาวางอยู่ที่500 บาทนะครับผม แล้วก็เริ่มมาฮะจะตีเป็น AOE ครับผม damage 93.8 ระยะ 30 7 วิต่อการโจมตีหนึ่งครั้งนะครับผมเลเวลอยู่ที่ 35 นะฮะ ผมจะปรับเป็นลาดแล้วกันเนาะ โอเค มาดูกันเลยนะคะว่ามันโจมตียังไง โอเคครับผมสำหรับการโจมตีนะคะก็จะเป็นการ กระโดดตีลังกาไปข้างหลังแล้วก็ ปล่อยลำแสงอะไรสักอย่างนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับตอนนี้เราก็พอมีเงินแล้วนะครับผมเราจะมาอัปเกรดกันต่อเลยนะ โอเคอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน350เลยครับผม damage จะเพิ่มมาอยู่ที่ 147.4 นะครับผมระยะ 35 นะ ส่วน การโจมตีก็เท่าเดิมครับผมยังเป็น 7 วิอยู่นะฮะ โอเค สำหรับท่าการโจมตียังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม รูปแบบการโจมตี AOE ก็ยังเป็นกลวยอยู่นะฮะ โอเคอัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน500นะครับผมจะบวกระยะมา5ฮะ damage 80.4 นะครับผม อัพไป โอเคอันนี้ย้ำว่า เลเวล35นะครับผม โอเค ก็ damage 227.8 นะครับผมระยะ40แล้วก็7 วิต่อการโจมตีในข้างเหมือนเดิมนะ โอเคอัปเกรดต่อไปใช้เงิน500นะครับผม ระยะเพิ่มมา8นะครับผมแล้วก็ damage เพิ่มมา 93.8 นะฮะ แล้วก็จะไปท่า แบบเป็นท่าปล่อยจานบินนะครับผม โอเคจะเป็นไงมาดูกัน รู้สึกว่าระยะ AOE จะกว้างขึ้นด้วยนะครับผม โอเคสำหรับท่าปล่อยจานบินก็ประมาณนี้นะ damage ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับอัปเกรดขั้นต่อไปนะคะใช้เงินอยู่600นะครับผม damage เพิ่มมา 100.5 นะฮะระยะเพิ่มมาอีก5นะครับผม โอเค อัปเกรดใช้เงิน600นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ระยะ 53 damage 422.1 แล้วก็ 7 วิต่อการโจมตีหนึ่งครั้งเหมือนเดิมนะฮะ อัปเกรดอีก 1,000 นะฮะผมใช้จะได้ ระยะมาเพิ่มอีก 8 นะครับผม damage 134 นะฮะ แล้วก็จะได้ท่าเป็นซูเปอร์โนวามานะครับผม โอเค อัปเกรดกันเลยเนาะ แบบนี้นะครับผม มาดูกันว่าซูเปอร์โนวาจะเป็นไง จะเป็นการลอยตัวขึ้นไปแล้วก็มีลูกบอล สีออกดำๆส้มๆนะฮะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ปล่อยออกไป นะครับผมถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ โอเค อัปเกรดต่อไปใช้เงิน 500 นะครับผม ก็อัพไป ส่วน stat อะไรก็ ขี้เกียจพูดละดูเอาอะไรแล้วกันนะ <laughs> นะครับผม ก็ตามนั้นแหละเนาะย้ำว่าเลเวล 35 นะครับผม โอเค อัพอีกก็ใช้เงิน 600 นะ ตันแล้วนะครับผม สำหรับเลเวล 35 นะคะ damage อยู่ที่ 824.1 นะฮะ ถือว่าเยอะเลยนะ ระยะก็เยอะมาก แล้วก็ AOE เนี่ยกว้างนะครับผม จัดว่ากว้างเลยแหละเนาะ แล้วก็ 7 วิต่อการโจมตีหนึ่งครั้ง ถือว่าไม่ช้ามากนะ ถ้าสำหรับ damage 800 เนี่ยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับ Golden ฟรีเซอร์ นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ โกลเด้น ฟรีเซอร์ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับผมนะ